สวัสดีครับพบกับรายการ แคสซ่าเกมเมอร์ นะ วันนี้ผมก็จะมาสอน การเอ่อ เอ่อการ ให้เพื่อนให้เพื่อนของคุณอ่ะเข้าเข้าเซิร์ฟ Minecraft ของคุณโดยไม่ต้องเปิดเซิร์ฟให้ยุ่งยากนะฮะ ให้เล่นแบบเอาชีวิตรอดอะไรกันได้เลยนะฮะ โอเคนะ คุณก็เอ่อจะเข้า Minecraft ธรรมดาหรือ Minecraft เอ็ก พี ก็ได้ เอส พี ก็ได้ แต่ผมแนะนำให้เป็น Minecraft เอส พี นะฮะ โอเค เข้าไปนะ กดเล่นคนเดียวนะ สร้างโลกใหม่ลบ สร้างโลกใหม่ เขียนชื่อนะ เขียนชื่อโลกของคุณ โอ พี เอ็ม โอ พี เฟนหนึ่งสองสามสี่นะฮะ โอเค โหมดสร้างสรรค์ตั้งค่า เบสลาบ แบนลาบหรอ ตกลง สร้างโลกใหม่ โอเคนะฮะ แล้วคุณก็ต้องมีตัวฮามาชินี่ด้วยนะฮะ นี่ฮะ ตัวฮามาชิ ต้องต้องใช้ฮามาชิในการ เอ่อ แบบแลนกันนะ โอเคนะ พอคุณเข้ามาใน สร้างโลก พอคุณสร้างโลกเสร็จนะฮะ คุณก็จะ เอ่อ พบนี่ฮะ แล้วกด คุณกด อี เอส ซี เปิดให้เล่นผ่านแลนนะฮะ แล้วแล้วแต่คุณนะ เปิดการใช้สูตร สร้างสรรค์ผจญภัยเอาชีวิตรอด สร้างสรรค์ แล้วก็เริ่มเปิด เอ่อ เริ่มเซิร์ฟเวอร์แลนนะ ปุ๊บ เนี่ย แล้วคุณจำเอ่อ จำไอ้ตัวหนังสือเนี่ย ห้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งเนี่ย แล้วคุณก็ โอเคนะ ให้คุณ อ่า สมมติอันนี้เป็นเครื่องของเพื่อนคุณนะ ก็ให้เพื่อนคุณเข้ามาครับไปนะ แต่ต้องจอยฮามาชิก่อนนะ เข้ามาครับไปนะ โอเค โอเคนะ สมมติอันนี้เป็นเครื่องเพื่อนคุณนะฮะ ให้เพื่อนคุณกดเล่นหลายคน เอ่อ นี่ฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมสร้างไว้แต่เพราะว่ามันเป็นเน็ตเดียวกันก็เลยแลนกันได้นะฮะ แต่ เอ่อสมมุติ สมมุติอยู่คนละจังหวัดกันนะฮะสองเรื่องนี้ จะแลนกันยังไงอยู่คนละจังหวัดแล้วแลนไม่ได้อะไรอย่างนี้นะ ก็กด และให้เอ่อเพื่อนคุณกดที่เพิ่มเซิร์ฟเวอร์ ที่อยู่เซิร์ฟเวอร์ก็ให้คุณพิมพ์ ไอ พี Hamachi ไอ พี Hamachi ของคุณลงไปนะให้เพื่อนคุณพิมพ์ ไอ พี Hamachi ของคุณลงไป พิมพ์ไปปุ๊บแล้วนี่ฮะตรงเปิดตรงตรงที่เพื่อนคุณเปิดแลนไว้นะฮะจะมีจุดสองจุดแล้วก็ห้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งนะให้คุณใส่เข้าไปนะฮะ ห้าเก้าศูนย์แปดหนึ่งเนี่ยให้คุณกดตกลงนะ นี่ฮะได้แล้วนะฮะ ง่ายๆนะ ถ้าอยากเอาโหมดเอาชีวิตรอดก็ได้นี่ไง กดใกล้กันเลย มาเห็นกัน เนี่ยเห็นกันแล้ว เนี่ย โอเคนะนี่ฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะ